ไดโนเสาร์แก่งหลวง บวงสรวงพระธาตุภูปอ บ่อแร่ถ่านหิน ภูเขาดินฝั่งต้า ท่าฟ้าโบราณสถาน ธารสวรรค์บ่อเบี้ย กศน.อำเภอเชียงม่วน ขอนำเสนอ รายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการป้องกันทุจริต ประจำปีงบประมาณ 2565 กศน.อำเภอเชียงม่วน ปัจจุบันตั้งอยู่หมู่ที่ 10 บ้านป่าซางคำ ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา มีอาคารเป็นเอกเทศ ภายใต้การบริหารงานของนางสมหญิงแย้มยิ้ม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเชียงม่วน กศน.อำเภอเชียงม่วน มีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจกศน.ดังนี้ 1. นางสมหญิง แย้มยิ้ม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเชียงม่วน 2. นางพานิสา เชื้อเมืองพาน ตำแหน่งครู 3. นางณัฐกฤตา นารตะ ตำแหน่งครูผู้ช่วย 4. พนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน.จำนวน 1 คน ตำแหน่งครูกศน.ตำบลจำนวน 5 คน 5. พนักงานจ้างเหมาบริการ บรรณารักษ์จำนวน 1 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจำนวน 1 คน พนักงานบริการจำนวน 1 คน มีหน่วยงานแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบดังนี้ 1. ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงม่วน 2. กศน.ตำบลเชียงม่วน 3. กศน.ตำบลบ้านมาง 4. กศน.ตำบลสะ 5. บ้านหนังสือชุมชนจำนวน 5 แห่ง รายงานผลการดำเนินงานการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา กศน.อำเภอเชียงม่วน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 1. ประเด็นด้านจำนวนบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และคู่มือหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาภาคเหนือ พุทธศักราช 2565 บุคลากรกศน.อำเภอเชียงม่วนจำนวน 12 คน ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และคู่มือหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาภาคเหนือ พุทธศักราช 2565 โดยเข้ารับการอบรม สร้างความรู้ความเข้าใจในหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และคู่มือหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาภาคเหนือ พุทธศักราช 2565 จำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 100 2. ประเด็นการบริหารจัดการหลักสูตร ด้านการทุจริตศึกษา กศน.อำเภอเชียงม่วน มีการประชุมวางแผน การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ มีการดำเนินงานนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ในการจัดการเรียนรู้ และมีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานภายในสถานศึกษา 3. ประเด็นด้านแนวทางการนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา จัดเป็นวิชาเลือกตามแผนการลงทะเบียนเรียน และบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระในหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ความละอายและความไม่ทนต่อทุจริต ใช้ในการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนกับสาระการพัฒนาสังคม วิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง มีผลการดำเนินการดังนี้ 1. ระดับประถมศึกษาจำนวน 20 คน ผ่านการประเมินจำนวน 19 คน คิดเป็นร้อยละ 95 2. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 63 คน ผ่านการประเมินจำนวน 62 คน คิดเป็นร้อยละ 98 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 119 คน ผ่านการประเมินจำนวน 119 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 1. กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้จัดลงทะเบียนรายวิชาเลือก รายวิชาการป้องกันการทุจริตให้กับนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 105 คน ผ่านการประเมินจำนวน 88 คน คิดเป็นร้อยละ 83.81 และ 2. ได้นำเนื้อหาสาระในหน่วยการเรียนรู้ 3 Strong จิตพอเพียงต้านทุจริตมาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน กับสาระการเรียนรู้ทักษะการดำเนินชีวิต วิชาเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. ระดับประถมศึกษาจำนวน 22 คน ผ่านการประเมินจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 73 2. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 68 คน ผ่านการประเมินจำนวน 58 คน คิดเป็นร้อยละ 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 104 คน ผ่านการประเมินจำนวน 89 คน คิดเป็นร้อยละ 86 การบูรณาการในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กศน.อำเภอเชียงม่วน ยังได้สอดแทรกเนื้อหาสาระตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 1. กิจกรรมพัฒนาวิชาการ กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกันตามโครงการดังนี้ 1. โครงการค่ายวิชาการเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 วันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2564 ณ กศน.อำเภอเชียงม่วน มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 62 คน ผ่านการอบรมจำนวน 62 คน 2. โครงการเปิดโลกวิชาการ โครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ นักศึกษากศน.อำเภอเชียงม่วน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 วันที่ 8 กันยายน 2564 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงม่วน มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 60 คน ผ่านการอบรมจำนวน 60 คน 2. กิจกรรมการเรียนรู้ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน ในโครงการส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ ปลุกจิตสำนึกสู่ความเป็นไทย ในวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงม่วน มีนักศึกษาเข้ารับการอบรมจำนวน 54 คน 3. กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน ในโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในวันที่ 27 สิงหาคม 2564 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงม่วน มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 50 คน ผ่านการอบรมจำนวน 50 คน 4. กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน ในโครงการเสริมสร้างคุณธรรม นำชีวิตด้วยจิตอาสาพัฒนาอย่างยั่งยืน ในวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ณ สำนักสงฆ์พุทธอุทยานพระธาตุดอยแก้ว หมู่ที่ 7 ตำบลเชียงม่วน มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 62 คน ผ่านการอบรมจำนวน 62 คน 5. กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระ หลักสูตรการต้านทุจริตศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน ในโครงการ 99 สู่ 100 ปี ต่อยอดการอบรมอาสายุวกาชาด เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น รุ่นที่ 509/พย.7 วันที่ 5 มีนาคม 2564 ณ กศน.ตำบลบ้านมาง มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 40 คน ผ่านการอบรมจำนวน 40 คน กิจกรรมเสริมหลักสูตร หรือบูรณาการกับวิถีชีวิตในสถานศึกษาดังนี้ การศึกษาต่อเนื่องประกอบด้วย 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มีผลการดำเนินการดังนี้ กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระหลักสูตร ต้านทุจริตศึกษา หน่วยที่ 3 สตอง จิตพอเพียงต้านทุจริต มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน ในหลักสูตรวิชาชีพดังนี้ 1. การฝึกอบรมวิชาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวน 10 หลักสูตร มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 74 คน และผ่านการประเมินจำนวน 74 คน คิดเป็นร้อยละ 100 2. การฝึกอบรมวิชาชีพ รูปแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 8 หลักสูตร มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 119 คน และผ่านการประเมินจำนวน 119 คน คิดเป็นร้อยละ 100 3. การฝึกอบรมวิชาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ รูปแบบชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 4 หลักสูตร มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 60 คน ผ่านการอบรมจำนวน 60 คน คิดเป็นร้อยละ 100 2. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระหลักสูตร ต้านทุจริตศึกษา หน่วยที่ 3 สตอง จิตพอเพียงด้านทุจริต มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน ในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวน 2 โครงการ มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 151 คน ผ่านการอบรมจำนวน 151 คน คิดเป็นร้อยละร้อย 3. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หน่วยที่ 3 สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน ในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน จำนวน 2 โครงการ มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 164 คน ผ่านการอบรมจำนวน 164 คน คิดเป็นร้อยละร้อย 4. การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอเชียงม่วน ได้นำเนื้อหาสาระหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หน่วยที่ 3 สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน ในการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 2 โครงการ มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 170 คน ผ่านการอบรมจำนวน 170 คน คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอเชียงม่วนได้นำเนื้อหาสาระหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หน่วยที่ 3 สตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต มาปรับประยุกต์ใช้แบบบูรณาการร่วมกัน ในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยดังนี้ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงม่วน 1 แห่ง เว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงม่วน 1 เว็บไซต์ บ้านหนังสือชุมชนจำนวน 5 แห่ง 4. ประเด็นด้านกิจกรรมการเรียนรู้ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาของครูผู้สอน สถานศึกษามีหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ มีคู่มือหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มีสื่อประกอบการสอน และมีเครื่องมือวัดและประเมินผล 5. ประเด็นด้านคุณภาพผู้เรียน 1. ผู้เรียนที่ผ่านการประเมินผลการเรียนรู้ตามเกณฑ์ที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้จำนวน 88 คน คิดเป็นร้อยละ 83.81 ลงทะเบียนเรียน 105 คน เข้าสอบ 88 คน ขาดสอบ 17 คน 2. ผู้เรียนมีคุณธรรมในการป้องกันการทุจริตผ่านการประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนด 11 ข้อ จำนวนลงทะเบียนเรียนทั้งหมด 105 คน คิดเป็นร้อยละ 100 6. ประเด็นด้านผู้เรียน จำนวนผู้เรียนที่เรียนรู้กิจกรรมตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 105 คน คิดเป็นร้อยละ 100
สวัสดีเจ้า เจ้านางสาวแสงจันทร์ นาลำพูน เป็นตัวแทนของ กศน.ตำบลซะเจ้า หลังจากที่ได้เรียนรู้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาจาก กศน. ข้าเจ้าก็นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันโดยนำพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัว สามห่วง สองเงื่อนไข ในไอ้หัวข้อจิตพอเพียงต้านทุจริต ตัวข้าเจ้าเองก็ปลูกพืชกินเอง แล้วก็การปลูกพืชกินเองในครัวเรือนนั่นนะเจ้า ก็จะบ่ใจ๊สารเคมี ใจ๊ปุ๋ยคอก หรือว่าขี้ไก่ ขี้วัว เพื่อเอามาใส่พืชตี้เฮาปลูกกินเอง หรือแม้กระทั่งหากเฮาเหลือจากไก่กินก็แบ่งปันหื้อเปื้อนบ้าน และเจ้าเองก็มีจิตสาธารณะที่ช่วยงานชุมชน ก็คือ เช่นงานศพ งานบุญ งานแต่ง จะช่วยตามกำลังตี้ตัวเองช่วยได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือลดรายจ่ายหื้อกับตัวเอง เช่นลดการซื้อหวยใต้ดิน โดยหันมาซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคาร ธ.ก.ส. หรือออมสิน และอีกอย่างหนึ่งตัวข้าเจ้าเองเป็น อสม. เป็นผู้นำในด้านสาธารณสุข หรือด้านสุขภาพของคนในชุมชนอยู่แล้ว ตัวเจ้าก็บ่สูบบุหรี่ บ่ดื่มสุรา เพื่อเป็นตัวอย่างหื้อกับคนในชุมชน และเป็นแบบอย่างกับเยาวชน ได้เห็นคุณค่าของสุขภาพของตัวเอง และก็ลดรายจ่ายส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันตัวเจ้า
สถานศึกษาได้บูรณาการเนื้อหาสาระหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ร่วมกับทุกภารกิจที่ขับเคลื่อนของสถานศึกษา เพื่อเป็นการปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการดำรงตนในทางสุจริต ในทุกมิติของการพัฒนาชีวิตที่ครอบคลุมทุกช่วงวัย เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนในการสร้างคนเพื่อสร้างชาติต่อไป
อำเภอเชียงม่วนล้วนมีตำนาน คนเขากล่าวขานเล่าลือกันสืบต่อกันมา ว่ามันเชียงม่วนทุกคนล้วนพากันเล่าจา แขกไปใครมานั้นนา ต่างบอกว่าปีกวิเวกจ้อยวอย